กราบเรียนประธานสภาที่เคารพ ผมนายวรภพ วิริยะโรจน์ผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลครับ ท่านประธานครับ ร่างงบประมาณปี หกห้า ฉบับนี้นะครับ ไม่ได้ส่งเสริมหรือแม้แต่ช่วย SME ให้ดีขึ้นจากวิกฤตเลยครับ บางทีก่อนอื่นผมอาจจะต้องเริ่มเล่าจากพื้นฐานครับ ว่า SME ของประเทศเราเนี่ยคือกลไกสำคัญในการจ้างงานอีกหลายชีวิตครับ คือ SME เนี่ยอาจจะมีแค่ สาม ล้านรายนะครับ แต่ว่าต้องจ้างงานอีก สิบสอง ล้านชีวิตครับ หรือนับเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของการจ้างงานทั้งหมดในประเทศนี้ครับ คือมันหมายถึงว่าถ้า SME อยู่รอด หรือขยายกิจการไปได้เนี่ย มันก็หมายถึงรายได้ของอีกหลายชีวิต หลายครอบครัวที่ทำงานให้กับ SME ครับ คือมันจะกระจายตัวไปยังคนส่วนใหญ่ของประเทศนี้ ไม่เหมือนกับกรณีของกลุ่มทุนขนาดใหญ่ครับ ที่ยิ่งขยายตัวก็หมายถึงรายได้ที่ก็จะกระจุกตัวอยู่แค่เจ้าสัวไม่กี่คนครับ แต่เมื่อมาดูการจัดสรรงบประมาณปี หกห้า ครับ ก็น่าผิดหวังครับ งบประมาณ SME ล้วนถูกตัดครับ คือสวนทางกับสิ่งที่มันควรจะเป็น และก็แสดงถึงความละเลยของรัฐบาลที่มีต่อ SME อย่างชัดเจนครับ เหมือนไม่เคยให้ความสำคัญกับ SME และอีกหลายชีวิตที่ทำงาน ตัวอย่างที่ผมอยากจะยกมาให้เห็นครับ จากงบปี หกห้า อย่างเช่นงบ งบ SME Bank ครับ ที่ปล่อยกู้ให้ SME โดยตรง ก็ถูกตัดงบไป หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านบาท งบบสยครับ ก็ถูกตัดงบลดลงถึง หนึ่งพันหกร้อยสิบห้า ล้านบาทครับ ทั้งที่บสยนี่ครับ มันคือกลไกที่สำคัญที่สุดครับ ที่จะทำให้ SME เนี่ยเข้าถึงแหล่งทุนครับ คือการที่จะให้ธนาคารยอมปล่อยสินเชื่อให้กับ SME เนี่ยเป็นภาครัฐครับ ที่ต้องมาลดความเสี่ยงหนี้สูญให้กับธนาคาร โดยเป็นผู้ค้ำประกันให้กับ SME ครับ เหมือนที่ผมพยายามสื่อสารมาตลอดครับ ว่ามาตรการซอฟท์โลนปีที่แล้ว หรือสินเชื่อฟื้นฟูที่เพิ่งออกมานี่ครับ ไม่ประสบความสำเร็จ ที่ไม่สามารถทำให้ธนาคารเนี่ยเขายอมปล่อยกู้ให้ SME ได้เนี่ย เพราะการชดเชยความเสี่ยงหนี้สูญนะครับ ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ออกมาเนี่ยมันไม่เพียงพอครับ ที่จะทำให้ธนาคารเนี่ยเขายอมปล่อยสินเชื่อให้ SME ที่ความเสี่ยงสูงขึ้นครับ โดยเฉพาะ SME รายเล็ก ธุรกิจที่เพิ่งตั้งตัวครับ มันจำเป็นที่จะต้องมีกลไกบสยเนี่ยเข้ามาช่วย ที่จะต้องมากำหนดอัตราชดเชยความเสี่ยงเนี่ยที่มากพอครับ ตามความเสี่ยงตามขนาดของธุรกิจที่แตกต่างกัน ซึ่งมันก็หนีไม่พ้นครับ มันต้องมีงบประมาณให้บสยมากขึ้น และอัตราชดเชยความเสี่ยงเนี่ยมันควรจะมากกว่า ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำ ธนาคารเขาถึงจะยอมกล้าปล่อยกู้ให้กับ SME ครับ ดังนั้นการตัดงบบสยเนี่ยครับ มันคือการตัดโอกาสที่ SME จะกู้ธนาคารหรือเข้าถึงแหล่งทุนในระบบ และนั่นมันก็คือหมายถึงการที่รัฐบาลเนี่ยผลักไสไล่ส่งครับ ให้ SME เหล่านี้ต้องไปดิ้นรนแบกภาระติดอยู่กับวงจรหนี้นอกระบบ เข้าใจดีครับว่างบบสยในงบประจำปีเนี่ยมันคือการใช้หนี้เก่าครับ แต่ถ้าตัดงบสำหรับชดใช้หนี้เก่าลงก็เท่ากับว่าลดการที่รัฐบาลจะอนุมัติโครงการใหม่ๆครับหรือขยายวงเงิน หรือแม้แต่การเพิ่มการชดเชยความหนี้เสียที่จะมากขึ้นได้ และจากตัวเลขล่าสุดครับ รัฐบาลนี้มียอดค้างจ่ายกับบสยเนี่ย ห้าหมื่นหกพัน ล้านบาทครับ ซึ่งยอดหนี้ที่มันสูงถึงระดับ หกหมื่น ล้านบาทนี่ครับมันทำให้ผมได้ยินจากฟากฝั่งธนาคารครับ ว่ามันกลายเป็นความเสี่ยงหนึ่งครับ ที่ธนาคารเองก็ไม่กล้าปล่อยกู้ให้กับ SME เพราะว่ากังวลว่าบสยเนี่ยจะมีงบมาชดเชยหนี้สูญเนี่ยไม่เพียงพอหรือล่าช้าได้ ยิ่ง SME ขาดโอกาสเข้าถึงแหล่งทุนครับ เศรษฐกิจมันก็จะกลายเป็นของทุนใหญ่มากขึ้นเรื่อยๆครับ ท่านประธานอาจจะไม่ทราบครับปีที่แล้วเนี่ยปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในขณะที่เกิดวิกฤตโควิดแบบนี้ กลุ่มทุนใหญ่นี่ครับ ที่กู้วงเงินได้มากกว่าห้าร้อยล้านบาทกู้เพิ่มได้มากขึ้น สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในขณะที่ SME ที่วงเงินน้อยกว่าห้าร้อยเนี่ยครับห้าร้อยล้านบาทเนี่ยกู้ได้ลดลง สามเปอร์เซ็นต์ คือถ้าตัดซอฟผลซอฟโลนออกไปจริงๆแล้วกู้ลดลง หกเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำ และนี่ไม่ใช่ปีแรกปีเดียวนะครับที่สินเชื่อ SME ลดลงครับและสินเชื่อกลุ่มกลุ่มทุนใหญ่เพิ่มขึ้น เป็นแบบนี้มาสี่ปีติดต่อกันแล้วนะครับ คือถ้าเอาผลรวมมาคำนวณจะยิ่งตกใจครับ คือสี่ปีที่ผ่านมากลุ่มทุนใหญ่กู้สินเชื่อได้มากขึ้น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ SME นี่ลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ คือมันสะท้อนครับว่ารัฐบาลละเลย SME มาตั้งแต่ก่อนวิกฤตโควิดด้วยซ้ำ ถ้าปล่อยแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆมันก็หมายถึงทุนใหญ่เข้าถึงแหล่งทุนได้มากขึ้นแต่ SME ถูกตัดออกจากแหล่งทุนมากขึ้น สุดท้ายเศรษฐกิจทั้งหมดก็จะกลับไปอยู่ในทุนใหญ่ครับ ทั้งหมดนี้เกิดจากภายใต้ของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ ที่ปล่อยปละละเลย SME ให้กลุ่มทุนใหญ่ค่อยๆกลืนกินอย่างช้าๆคนที่รับราชการมาทั้งชีวิตไม่มีวันเข้าใจความรู้สึกของธุรกิจขนาดเล็ก ที่ต้องหมุนเงินทุกๆสิ้นเดือนหรอกครับ ผมต้องย้ำจริงๆอีกครั้งครับสิ่งที่ SME ต้องการจากภาครัฐมากที่สุด คือโอกาสการเข้าถึงแหล่งทุนครับ ทำไมรัฐบาลไม่ลองเปลี่ยนวิธีคิดดูครับ ว่าถ้าเราจะกำหนดภาษีธุรกิจเฉพาะสำหรับสินเชื่อขนาดใหญ่ นับเป็น earmark tax ขึ้นมาเนี่ยครับ ให้เป็นรายได้ประจำสำหรับบสยเท่านั้น คือการทำเป็นโครงการระยะยาวสำหรับ SME ไปเลยครับ เพื่อให้ไม่ต้องมาจัดสรรงบประมาณแบบปีต่อปี แล้วก็เป็นการสร้างแรงจูงใจให้ธนาคารเนี่ยต้องหันมาปล่อยกู้ให้กับ SME มากขึ้น เพราะธนาคารก็มั่นใจว่าถ้าปล่อยกู้ไปแล้วจะได้รับการชดเชยจากบสย ที่มีงบประมาณเข้ามาทุกปีอย่างแน่นอนครับ ถ้าเข้าถึง SME เข้าถึงสินเชื่อได้เนี่ยมันคือบันไดก้าวแรกครับในการจะต่อยอดขยายกิจการแข่งขันกับทุนใหญ่ได้มากขึ้นครับ แล้วมันก็เป็นหนทางเดียวครับที่ลดความเหลื่อมล้ำในประเทศไทยได้ ปัญหาใหญ่ที่สองครับของงบประมาณปี หกห้า นี้ครับ คือรัฐบาลชุดนี้ตัดงบสำหรับพัฒนาทั้งพัฒนา SME แล้วก็ยังยกเลิกแผนบูรณาการพัฒนา SME ออกไปจากงบประมาณปี หกห้า เลยครับ คือถ้าเอางบแผนบูรณาการพัฒนา SME แล้วก็งบกองทุนส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม ในปีงบ หกสี่ นะครับ คือมาเทียบกับแผนยุทธศาสตร์พัฒนา SME นะครับ ก็จะพบว่ามันลดลง หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ล้านบาทครับ และเมื่อยกเลิกแผนบูรณาการ พัฒนา SME นะครับ ที่มีงบรวมกว่า หนึ่งพันสองร้อยสิบสอง ล้านบาท แล้วเปลี่ยนไปให้แต่ละหน่วยงานของรัฐทำโครงการเองครับ กลายเป็นโครงการเบี้ยหัวแตก สี่สิบสอง โครงการ ทั้งซ้ำซ้อน แล้วก็ไม่ตอบโจทย์ความต้องการของ SME เลยครับ แทนที่ยังคงมีแผนบูรณาการที่ให้มีการวางแผนร่วมมือกัน เพื่อป้องกันความซ้ำซ้อนครับ ผมอยากยกตัวอย่างเช่นครับ โครงการเพิ่มประสิทธิภาพแรงงานที่มีทั้งกระทรวงแรงงานงบ สิบแปด ล้านบาท ของสำนักนาสำนักนายก สาม ล้านบาท โครงการสร้างมาตรฐานสินค้าที่ซ้ำซ้อนทั้งกรมพัฒนาธุรกิจการค้า สถาบันเทคโนโลยีนิวเคลียร์ สถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทย หรือแม้แต่โครงการส่งเสริม SME ให้เข้าถึงแหล่งทุนของกระทรวงพาณิชย์เนี่ยครับ ที่ก็ย้อนแย้งกับการจัดสรรงบประมาณที่ลดลงของบสยนะครับ ที่ว่าถ้าอยากจะช่วย SME ให้เข้าถึงแหล่งทุนเนี่ยไม่ใช่การจัดสรรมาที่กระทรวงพาณิชย์ครับ ไม่มีทางที่จะช่วย SME เข้าถึงแหล่งทุนในระบบได้ครับ และถ้าไปดูไส้ในของแต่ละโครงการครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเต็มไปด้วยงานจัดงานอีเวนต์ งานสัมมนา ค่าจ้างที่ปรึกษา ที่คนที่ได้ประโยชน์เนี่ยไม่ใช่ SME ครับ ที่จริงแล้วการทำโครงการเบี้ยหัวแตกเหล่านี้เนี่ยมันไม่ควรจะเป็นหน้าที่ของหน่วยงานรัฐส่วนกลางด้วยซ้ำนะครับ คือจะทำโครงการย่อยๆในแต่ละพื้นที่เนี่ยปล่อยให้ท้องถิ่นเขาไปจัดการเลย เขาจะรู้พื้นที่รู้ธุรกิจในชุมชนเนี่ยดีกว่ารัฐส่วนกลางด้วยซ้ำครับ และท่านประธานลองคิดตามนะครับ ถ้านำงบประมาณเหล่านี้มารวมกันเนี่ยจริงๆแล้วเราจะมีงบประมาณที่เพียงพอครับสำหรับโครงการที่ตอบโจทย์ SME ได้มากกว่า โครงการที่จะให้ เป็นแต้มต่อของ SME ในการแข่งขันกับทุนใหญ่ครับ ที่โครงการที่ทำให้ร้านค้ารายย่อย มีแต้มต่อจูงใจให้ผู้บริโภคเนี่ยหันมาสนับสนุนร้านค้า SME มากกว่าที่จะหันไปซื้อกลุ่มทุนใหญ่ คือมันต้องเปลี่ยนวิธีคิดครับ คืองบเนี่ยมันมีอยู่อยู่อย่างจำกัดครับ การสร้างแต้มต่อที่เกิดประโยชน์สูงสุดเนี่ยผมเคยอภิปรายไว้ในงบประมาณปีตั้งแต่ปี หกสาม แล้วนะครับ คือการให้ซื้อสินค้าและบริการของ SME ร้านค้ารายย่อยเนี่ยแล้วเอาไปลุ้นชิงโชคครับ ด้วยพฤติกรรมและการใช้มือถือของคนยุคนี้มันมีวิธีการง่ายๆครับ อย่างเช่นจ่ายเงินให้ร้านค้า SME เนี่ยผ่าน คิว อาร์ Code ใน Mobile Banking นะครับ ทุกๆ หนึ่งพัน บาทก็เอาไปแลกเป็นสลากของสลากรัฐบาลนี่ครับ คือที่ผมยกตัวอย่างขึ้นมาง่ายๆนะครับ มันคือการทำให้ร้านค้ารายย่อยเนี่ยมีแต้มต่อครับ จูงใจให้ผู้บริโภคเนี่ยหันมาซื้อจากร้านโชห่วย มากกว่า modern trade อุดหนุนกินข้าวจากร้านอาหารห้องแถวเนี่ยมากกว่าร้านอาหารตามร้านขนาดใหญ่ มันควรจะเป็นมาตรการต่อเนื่องทั้งปีครับ ที่ต้องใช้งบประมาณประจำปี ไม่ใช่แค่การจัดสรรงบประมาณชั่วคราวแบบคนละครึ่งครับ คือมันไม่เพียงพอครับที่จะสามารถสร้างแต้มต่อ และสร้างเศรษฐกิจ SME ได้ในระยะยาว วิธีคิดแบบนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่อะไรครับ อย่างไต้หวันเขาก็ทำครับ ใบเสร็จลุ้นหวย จูงใจแล้วก็สร้างแต้มต่อให้กับ SME ครับ แข่งขันกับทุนใหญ่ได้อย่างสมน้ำสมเนื้อขึ้น อย่างที่ญี่ปุ่นเขาก็ทำครับ เอาภาษีบุคคลเนี่ยไปแลกกับซื้อสินค้าประจำจังหวัด สินค้าประจำท้องถิ่นครับ ซึ่งที่ไทยก็ทำคล้ายๆกันได้ครับ ซื้อสินค้า SME ไปลดภาษี หรือจะเอาไปแลกเป็นสินค้า โอท็อป ก็ยังได้ครับ นี่คือการสร้างแต้มต่อให้กับ SME ที่ค้าขายกับผู้บริโภค หรือว่า บี ทู ซี ครับ คือถ้ามองแล้วถ้าเป็นธุรกิจที่ทำการค้ากับธุรกิจด้วยกันหรือ บี ทู บี นะครับ สิ่งที่มันควรจะเป็นมากที่สุด คือเมื่อธุรกิจซื้อสินค้าบริการจาก SME เนี่ยเอาไปหักค่าใช้จ่ายได้สองเท่าครับ คือมันเป็นการลดหย่อนภาษี เป็นการกระตุ้น เป็นการจูงใจให้เกิด supply chain ของ SME ครับ มากกว่าที่ให้ทุนใหญ่เนี่ยขยายกิจการลงมาแย่งตลาด SME เป็นสร้างสร้างแต้มต่อให้ SME เนี่ยแข่งขันกับทุนใหญ่ได้ ให้ธุรกิจก็รู้สึกคุ้ม ถ้าจะหันมาใช้บริการหรือสินค้าจาก SME ด้วยกัน โครงการเหล่านี้จะเกิดขึ้นได้ครับ ถ้ารัฐบาลเปลี่ยนวิธีคิดครับ เปลี่ยนการจัดสรรงบประมาณเบี้ยหัวแตกมารวมเป็นโครงการขนาดใหญ่ สร้างแต้มต่อให้ SME แข่งขันกับทุนใหญ่ครับ คือกล่าวโดยสรุปครับ รัฐบาลจัดสรรงบประมาณปี หกห้า นี้เหมือนไม่ได้ต้องการช่วย SME ครับ ตัดโอกาสการเข้าถึงแหล่งทุน กลายเป็นโครงการเบี้ยหัวแตกที่ไม่ช่วย SME ได้จริง ซึ่งก็หนีไม่พ้นกับการปิดกิจการของ SME จำนวนมากครับ ดังนั้นรัฐบาลที่ไม่เห็นความสำคัญและผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจของ SME จากการจัดสรรงบปี หกห้า นี้ทำให้ผมไม่สามารถเห็นชอบกับการจัดสรรงบปี หกห้า นี้ได้ครับ ขอบคุณครับ